เอาออกแกะให้หน่อย โอ้โหต้องลองโอ้โหดังๆอ่ะลูกโคตรใหญ่ <laughs> อันนี้แก้วกี่ออนเนี่ย24ออนนะ
แก้วโค้กอ่ะ
โอ้โหดูครับดู แก้ว26ออนมั้งออกมาเนี่ยลูกเกือบไอ้นี่แล้วอะลูกมันเกือบนี่แล้วอะดูดิ
เออจับนี่จับนี่ไว้
ทำไหนอะ มันมีสองลูกซ้ายขวาด้วยมีฝั่งนี้ด้วยแต่ฝั่งนี้ยังเล็กอยู่
ใช่ แต่ว่ามันไม่นี่ละ มันโดยนี่บาด เด็ดเลยแล้วกันเนาะ
เด็ดเลยบิดเลย
อุ้ยสุกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ต้องไอ้เนี่ย
ช้ำนิดนึงเลย
โอ้ดูครับเต็มมือครับ เต็มฝ่ามือ ชืบ อันนี้มันสุกเต็มที่ยังเนี่ย
ก็นิ่มแล้วนะ
นิ่มแล้ว สายพันธุ์นี่จำไม่ได้แล้วครับใครจำสายพันธุ์ได้ก็นี่เลย เอานี่เลย เนื้ออย่างฟูอ่ะ
แต่มันน่าจะยังมั้ง
นี่ครับโอ้โหเนื้อ อย่างฟู ลูกใหญ่มาก ฉีกตรงนี้ฉีกเนื้อตรงนี้นิดดิ อันนี้ข้างหลังมันจะโดนแก้วเพราะว่าเราต้องปิดแก้วไว้กันนก
มันใหญ่จัดเลยมันแก้วมันงับไม่ได้เอาอะไร
เนี่ยฉีกอันนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ฉีกดูเนื้อหน่อย ฉีกแล้วฉีกอย่างนั้นเนี่ยปึ๊บ โอ้ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ให้
อืม
ลองสิ
อืม
นี่เป็นไง
อืม หวาน
เอา
หวานนะอันนี้หวานนะลูกรอบนี้
หวานหวานฉ่ำเยลลี่
ในรอบกี่ปีแล้วแม่พี่โก้อะใครยัง
เยลลี่
เอาพี่โก้เขาไม่เอา
พี่โก้ไปนอนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อืม
หวาน
อืมหวาน
อ่ะ พี่ชิมมั่ง
ไฟ
อืมอืม
ไม่เห็น
อืมหวานฉ่ำ
หวานเนอะลุงเนาะ
หวาน
เหมือน LDA เลย
เออคล้ายๆเลยอ่ะ
หรือว่าเป็น
ต้นเนี้ย
LDA วะ
มันเหมือนลูกที่เขาชอบเลย
เออ
ฉ่ำอร่อยเออ
ใช่ไหม
อะไรมันหวานฉ่ำแบบ
เอาอีกไหมลุง
พอแล้วพอแล้ว
กินหรือยังอ่ะ
กินไปแล้วเมื่อกี้ แบ่งมาให้ลุงครึ่งหนึ่งนะกินอันนี้ไป
อืม อืมสุดยอด
ใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันเหมือนไอ้ที่เขาชอบเลย
LDA ไหม
ลูกใหญ่ๆ
เออทำไมแล้วทำไมมันเป็นกลมป้านน่ะมันไม่เป็นหยดน้ำ
ไอ้ที่อยู่ตรงเนี้ย มันใหญ่จัดมั้ง อืมสุดยอด
ใช่ใช่ไหมที่อ้วนชอบอะนะ
ใช่ ไอ้ที่เขาชอบ
เพราะผิวมันก็ดูแล้วใช่นะ แต่ที่ผ่านมาตอนนั้นหรือว่ามันยังไม่ทันสุกแล้วเรากินกันก่อน
อืมอาจจะหรือไม่ก็ มันเป็นสองต้นอย่างนี้
LDA ใช่เหรอวะไม่เคยตัด LDA มามั้ง กันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จะมาตอบคำถามนะครับเพื่อนๆที่ทักเข้ามานะว่ามะเดื่อฝรั่งที่เราลงปลูกแล้วต้นมันไม่โตมันนิ่งเลยมันเกิดจากอะไรเราก็ควรทำยังไงดีนะ ผมก็มีตัวอย่างพอดีนะโดยส่วนตัวเองเนี่ยก็บอกว่าก็เคยเจอปัญหาเหมือนกันเพราะว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครเนี่ยมันจะปลูกได้ดีไปทุกต้น 100% ทั้งหมดเลยมันก็ต้องเจอปัญหากันบ้างแหละไม่ว่าจากกิ่งตอนจากดินปลูกนะจากการรดน้ำจากการขาดน้ำต่างๆนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ต้นกลางเนี่ยผมนิ่งผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ต้นเนี้ยจะบอกว่าเขา เจออาการต้นชะงักซึ่งอาจจะเกิดจากตอนที่ผม ถอดถุงออกไปแล้วเอาใส่นะครับกระถางแล้วปลูกแล้วมีการกดนิดนึงนะอย่างที่เคยบอกไปว่าเราอย่ากดแน่นมากนักแล้วก็ตอนที่ผมถอดกระถาง จะบอกว่าถอดถุงเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือนรากเพราะฉะนั้นจะทำให้ต้นเขานิ่งไปเลยสิ่งที่ควรทำคือ ไม่ต้องทำอะไรครับเราจะสังเกตใบเขานะใบเขาเนี่ย จะเขาเรียกว่าไม่เป็นจุดอะไรบ้างนะครับไม่เป็นจุดแบบเนี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสปล่อยเขาไปเลยแต่จุดสังเกตคือ ให้สังเกตยอดเขาตรงนี้นะ เห็นไหม คือถ้ายอดเขาเนี่ยมีการแตกใบเห็นไหมอันนี้คือเป็นตุ่มดอกบัวนะถ้าเขานิ่งอยู่อย่างนี้นานๆนะก็ปล่อยเขาไปเลยครับ แล้วก็ถ้าเขาจะพอฟื้นตัวได้เห็นไหมว่าเขาจะมีใบอ่อนๆออกมานะ เนี่ยก็คือเหมือนกำลังดอกบัวกำลังจะเริ่มบานนะเพื่อนๆแล้วก็พอเขาฟื้นตัวปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ผมก็ใช้เวลาน่าจะเกือบ2 เดือนนะสำหรับกระถางนี้นะครับสังเกตนี่นะครับก็คือถ้าเขาเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเขามีใบออกมาแบบนี้ก็คือเขาเริ่มทรงตัวได้แล้วเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับเพื่อนๆก็ปล่อยเขาเลยเท่าที่ผมเจอนะคือเดือนครึ่งถึง3 เดือนนะเพื่อนๆขึ้นอยู่กับว่าเขาจะชะงัก มากน้อยแค่ไหนนะ อ่ะปล่อยไปเลยนะฮะแล้วก็ มาดูต้นนี้ทีนี้มาดูต้นที่ปลูกพร้อมกันแต่ว่าไม่มีการชะงักเห็นไหมว่ามันค่อนข้างแตกต่างเลยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาฟื้นตัวแล้วมาระดับหนึ่งอย่างต้นนี้คือของผมมันก็จะอั้นๆแล้วแตกไปนิดนึงใช่ไหมแล้วก็หยุดไปนะว่าเพราะว่าผมลืมรดน้ำคือการแตกตัวเขาเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างแตกออกมาแล้วล่ะเนี่ยคือถ้าเห็นยอดเขาออกมาแบบนี้คือก็ปล่อยเลยนะแล้วก็เขาก็จะแตกแต่กิ่งเขาก็จะไม่ยาวนะเพื่อนๆเห็นไหมกิ่งเขาจะไม่ยาวนะทางที่ดีถ้าปลูกในกระถางเนี่ยตั้งแต่เล็กๆเนี่ย1 กิ่ง2 กิ่ง3 กิ่ง 3 กิ่งล่างเนี่ยเอาออกได้2 กิ่งบนนี้เอาไว้ได้ ตัวนี้เอาไว้ได้แต่จะให้ดีคือเอาตัวนี้ออกกิ่งหนึ่งสองอันเนี้ยเอาออกเอาไว้นะเพราะว่ามันจะเป็นตัว Y แล้วเราก็แต่งกิ่งได้ อ่ะส่วนอันนี้คือ เขาสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ไม่ เขาเรียกว่าไม่กระทบแล้วก็ไม่ชะงักนะต้นเขาก็จะแตกใบแล้วก็แตกยอดแตกกิ่งนะผมให้ดูนะเห็นไหมแตกยอดแตกกิ่งออกมาใบก็จะเขียวสวย อันนี้ก็คือปล่อยเลยนะครับนี่คือ สามต้นที่เห็นเป็นตัวอย่างเนาะก็คือจริงๆผมต้องเรียงอันนี้ไว้อันนู้น <laughs> อันนี้อันแรกแล้วมาเป็นแบบนี้แล้วก็ถ้าสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะ สิ่งที่ควรทำไม่ต้องทำอะไรนะครับถ้าเขายังมียอดอ่อนอยู่แต่ถ้าเขานะครับ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีใบอยู่แล้วแล้วใบเขาค่อยๆเหลืองแล้วก็ร่วงไปนะก็คือให้รื้อโดยทันทีนะครับเราก็มาเช็ครากว่ามีรากเน่าไหมใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปไหมวัสดุมีเชื้อโรคไหมนะก็มาดูตรงจุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็ ลองดูว่าต้นของเพื่อนๆน่ะมีอาการลักษณะไหนนะครับเพราะว่าการปลูกช่วงแรกเนี่ยจะบอกว่า เขาเนี่ยจะค่อนข้าง อะไรอ่อนไหวนิดนึงสำหรับมะเดื่อฝรั่งนะครับก็ลองดูนะไม่ยากนะครับวิธีการดูแล ถ้าต้นเขาอย่างเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มแตกยอดแตกใบอะไรดีแล้วเนี่ยจะบอกว่าการใส่ปุ๋ยก็ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะก็ทุก15วันใส่นิดนึงประมาณสักครึ่งช้อนแกงนะเราก็เทราดไปนะฮะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปถ้าใครจะใส่ปุ๋ยเคมีช่วงแรกนะก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปประมาณนี้แหละครึ่งช้อนนิดนึงทุก15วัน20วันหรือ1เดือนก็แล้วแต่ก็สังเกตต้นเอาถ้าต้นมันแตกใบดีๆนะครึ่งช้อนเราจะเริ่มจากน้อยๆก่อนครึ่งช้อนถ้ามันยังนิ่งๆอยู่นะก็ ปล่อยให้ดูเขาเรียกว่าดูยอดเหมือนที่บอกอะว่ายอดเขาว่ามีการแตกตัวไหมแบบนี้ไหมเนี่ยถ้ายอดมีการแตกตัวก็โอเคเลยนะ ค่อยๆเติมไปทีละนิดครับนะถ้าต้นใหญ่แล้วค่อยเพิ่มจำนวนนะครับเพิ่มจำนวนให้เยอะขึ้นยิ่งกิ่งเยอะยิ่งต้องใช้เยอะนะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้จะมาให้ดูอีกกรณีหนึ่งนะครับคือเขาแตกยอดดีนะเพื่อนๆแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยน้อยคือปุ๋ยเขาว่ากินไม่ทันเห็นไหมว่า ยอดเขาอะยืดเห็นไหมยอดเขาจะยืดออกมาเห็นไหมแล้วก็ใบเขาจะไม่เขียวใบเขาจะออกเหลือง ถือว่าต้นแบบนี้ขาดปุ๋ยนะเราก็เติมปุ๋ยให้เขาไปนะเพื่อนๆนี่ถ้าปุ๋ยดีๆนะครับมันก็จะเขียวๆหน่อยนะอันนี้ก็เริ่มแตกแล้วอันนี้ยอดที่ผมหักไปก็มาสองละเห็นไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ <laughs> ทิ้งๆขว้างๆนะอันนี้ก็สะพรั่งเลยนะครับผมก็เป็นต้นที่ผมเอามาลงไว้นะที่เคยทำคลิปปลูกตอนแรกเนาะ ก็เอ็นไปเลยเอ็นไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขากิ่งแตกยอดออกมาเห็นไหมคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรกระถางเขาเนี่ยใหญ่นะ เขาก็จะยืดเนี่ยสังเกตง่ายๆกิ่งเขาจะยืดออกมานี่กระถางใหญ่นะใบเขาก็จะแตกออกมาสวยเลยนะครับเราก็สังเกตใบถ้าในกรณีแบบเนี้ยเอาออกได้เลย ใบแบบเนี้ยก็คือใบเขาแก่แล้วครับไม่ต้องไปซีเรียสนะเนี่ยใบแบบเนี้ย ก็เอาออกแล้วเก็บทิ้งได้เลย อันนี้คือไม่ห่วงต้นนี้ไม่ห่วงนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็ ที่เอามาปลูก เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ดูแล้วไม่ค่อยไอ้นี่สักเท่าไหร่ นะก็ ฝีมือยังไม่ดีเท่าที่ควร <laughs> ยอมรับ อันนี้ก็ต้นเก่านะยังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนเลยเนี่ย ต้นเก่าแก่ที่ย้ายมาจากหน้าบ้าน ดู ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับเพราะว่าเริ่มหน้าร้อนเข้าฝนนะฝนเริ่มตกแล้ว ขาดปุ๋ยก็น่าจะขาดหรอกเพราะว่าดูดินนี่ผมปล่อยแบบลืมรดน้ำบ้างอะไรบ้างเห็นไหมเขาก็จะแห้งๆแบบนี้ ไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีแต่ถามว่าออกลูกไหมก็ยังออกลูกนะมะเดื่อฝรั่ง นะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับสำหรับการปลูกมะเดื่อฝรั่งจากกิ่งต้นนะหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะไปละสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ